ต้มไก่บ้านใส่ใบมะขามอ่อนค่ะ พี่หมีน้องวาลินโชว์ฝีมือมาเนี่ย
ต้มไก่
อีลิ้นก็เดี๋ยวเดี๋ยวนางโจ้อยู่กับอีป้อ
ใส่ใบบักขา ม อยากจะถามใส่อันนั้นนำบ่ ใส่อีหยังเจ้าฮู้บ่น้ออันนั้นที่ข้อยว่ากะคือนอยอดมอน
ใส่
อ๋อใส่ด้วยพี่หมีใส่แล้วยอดบอลนะพี่หมีใส่แล้ว นี่กำลัง
ยอดมอนคือสิ่งที่ขาดบ่ได้
ขนาดต้มไก่
ถ้าใส่ต้มไก่นวลหลายเป็นตาอ่อนซอน
กินต้มไก่บ้านมื้อเนี่ย
บ้านเพิ่น เฮียนนอนเด้อบ่
น้องวาลินเตรียมเครื่อง
ค่ะเดี๋ยวหั่น
นี่เพิ่นไปขายแหนมขายลูกชิ้นมาแล้วมาเตรียมเครื่อง
มาเด้อค่ะมากินต้มไก่ ต้มไก่บ้านเนาะ
ใส่ใบมะขามอ่อนเด้ค่ะ
คือสิบ่เผ็ดจ้าใส่ใบมะขามอ่อนใส่ยอดมอนพร้อม
เบ้ยใส่อันข่าพร้อม
ใส่ข่าใส่ตะไคร้หอมข่าอ่อนหอมเดี๋ยวพาบักพริกใส่เนาะ
ข่าอ่อนข่าอ่อน อ่ะเตรียมเครื่องเตรียมเครื่อง
จ้า
อันนี้สดเลยลูกบ่ผู้ใดตามกูมา
ไก่รอไก่เปื่อย บ่มีพี่อ่อนกำลังนั่นอยู่บ่ทันได้มีไผดอก ไก่เดือดดีดีว่า
จ้า
ต้มไก่บ้าน เดือดปุ๊บปั๊บว่าพี่หมีสิลวกอัน ลวกมดไข่มดแดงก้อยเพิ่นว่าเพิ่นกินดิบแล้วเพิ่นเป็นคันๆ
สงสัยจะแพ้เหมือนวาลินแล้วค่ะ
บ่แพ้
จ้า
กินได้อยู่
ให้
มันเหลือสี่ห่อแล้ว
มาเลยมาเลย ลวกมดแดงก้อย
อุ้ยผักอันนี้
มามาเร็วๆวางนั้นจะโคตรโหน
กับใส่กับเบ๊เป้งพร้อมได้แม่นบ่ น่าได้เลย
มานะ
โอเคเลยลวกเลยนาน
ตู้เย็นก็มีนะ
เอาปานนี้ก็พอบ่เท่านี้ก็พอบ่
พอเป็นพิธี
พอเป็นพิธีเนาะอ่ะ ลวกไข่มดแดงก้อยจ้ะโอเค
ต้มข่าอ่อน
ข่าอ่อน
จ้า
ข่าอ่อนข่าอ่อนข่าอ่อน
อันนี้ซื้อมาได้ไหนเนี่ย
ป๊าดกลิ่นหอมเริ่มหอมแล้ว
หอมค่ะหอม
ประเทศไทย ซื้อดูๆด้วยวันนี้
ไก่บ่นั่นปานใดเนาะไก่อ่อนเนาะค่ะ
จ้าไก่อ่อนไก่บ่
อยาก
ไก่อ่อนบ่
ค่อยยาก
ไก่
สุกยาก
น้อยไก่รุ่น
ไก่รุ่นไก่รุ่น
ไก่คนที่นี่นะ
ไก่วัยรุ่น
ก็ไปเบิกทางเนี่ย
จ้า
พอ
ค่ะพี่
มากอนี่แหละ
ทัพพี
ใส่ละ
ใบมะกรูด
เจ้าของไว้ใส่สั่น
เอาบ่รู้อ่ะหนูไม่ได้จับอ่ะ
ใบมะกรูดใบมะกรูด
มากอนบ่
ผสมได้เติมเนาะ
โอ้ยยอดมะขามมันยังทันได้ใส่อยู่
ก็ใส่น้ำหน่อยเถอะพี่
มันทันได้สมเดี๋ยวมันทันได้ใส่สมจักหน่อยไหม
บ่ทันได้ใส่ส้มเด้นี่
โอ้ยโห
ใบมะขามอ่อน
เอาเทใส่น้ำไม่ก็ได้น้ำเดือดอยู่บ่เป็นหยังดอก
เออเดี๋ยวค่อยเพิ่มน้ำอีก
ผู้ใดเดี๋ยวค่ะโค้งเคียงนะอย่างท่านละเสียงแห้ง
เติมน้ำบ่
แม่นแล้ว
ที่เด็ดที่เด็ดที่เด็ด
ตอนแม่ฟักเนี่ย
ใบมะขามอ่อน
นี่
แม่น
ใบมอนลงแล้วมันมา
ความเปรี้ยวความเปรี้ยว
เราเปรี้ยวออกสักครู่เดี๋ยวค่อยไปหั่นมะเขือเทศเวลาสิ
เตอร์ ต้องได้ไปซื้อสตาร์เตอร์ไหม
บัดสิปรุงบัดสิยกลงครับ
เอาน้ำใส่ก่อนอีกหน่อยบ่
จ้าเดี๋ยวมันเดือดจังเลยกัน
เพิ่ม เออนะเพิ่มน้ำ
เนี่ยไปพุ่นท้อ
ขอเติม
เพิ่มน้ำ
อยู่นี่ละ
น้ำอีกนะ
ขั้นเสียบไฟไหลอ่ะ
คุณพี่อ่อนก็เตรียมครองก้อยไข่มดแดง
ใส่เอานั่นไหม
พี่ป้อน้ำค่ะพี่ป้อพี่หมีน้องวลิน
อันไหนจ้าน้ำปลาปลาร้าลูก แต่พอดี
ต้มมัน บ้านยายไผน่ะยายไผน่ะ
ตักเลยเอ้ยปะนะ
หมูสินั่งเก้าอี้ตินะ
แซ่บ
เมื่อเนี่ยอันสั่งฮอดอันนั้นอยู่
เอาก็ได้แต่ตะไคร้
ๆได้แต่ตะไคร้อยู่เนาะเบ้ยหมดเลยพุ่นน่ะ
น้องหูบอยน้องหญิงวางใดอะ สาวาโทรหา ล่ะแม่ไปบ้านยายหมีคุณยายหมีกลางบ้านคุณเด้อล่ะเด้อ แม่แม่บ่ต้องมาดอกเด้อคืนเนี่ยมื้ออื่นเช้าไปซื้อขนมมาให้น้องหญิงเลยมันนะ
บ่ประชดท้องบ่
ใจเลยติใบมะกรูดอ่ะ
ประชดอะไรอยู่ในจานลูก
ใส่แล้วค่ะใส่แล้วปรุงแล้วเรียบร้อย
เอามันสิคิดว่ามันสิบ่ฮู้หรือมันสิจังใดซั่นเด้
เครื่องปรุงเสร็จสรรพเรียบร้อยไป
ว่ามันลืมบ่ใส่คือจังอันเดียวนั่นนะ
แม่บ่ต้องมาดอกเด้อ
มาเด้อค่ะมาเด้อมาเด้อ
แซ่บๆจ้ะนะแซ่บๆเด้
อาหารจานด่วนแบบบ้านๆเอา
มาเด้อค่ะ เจ๊ข่อยก็สิเห็นแล้วมันมาปอดเที่ยวอีกแล้ว
พี่หมีค่ะ โจ้ฝีมือพี่หมีพี่หมีต้มไก่บ้านสู้กินเบ้ย ต้มไก่บ้านใส่ใบมะขาม
นี่ไปบ้านอีหมีอยู่มึงเอาเงินน้ำไปน้ำ
กินข้าว
มาเด้อค่ะเด้อ
เอามาซื้ออัน
นานพี่ป้อ
แซ่บๆต้มไก่บ้านจ้า
มาซื้ออันนั่นให้อีแม่มาซื้อของมาให้อีแม่ก็เลยแวะกินต้มไก่ยายหมีโทรไปเอิ้น
นาน ต้มไก่บ้านต้มไก่บ้าน ทอดใส่กรอกพ่อหมดแล้วนะเอ้ย
กับก้อยไข่มดมาเด้อ
ก็ก้อยไข่มด
เอา
มาน้องเนยบะเลง
เข้าไปทั้งนอก
เอาเลย
ไม่กินแล้วกินข้าวอ่ะปฏิ
กินตับไก่ได้พุ่นน่ะ
ไม่มากินต้มไก่ เขาว่าสิไปเที่ยวท่าน
พี่พ่อแล้วบ่อยากเข้า อยากสดแกง
ซ่อนสดเลยเนาะ
สั่นซะเลยเนาะนะ
สอนสดเลยนะ
อืม
สอนบุหรี่เอาด้วย
ช้อนตักเลย
ไข่มดแดงเป็น
กินข้าว
นี่
เห็นยายเตยกินข้าวกับหนึ่งบักอือเธอ
จะเป็นพยาธิเด้ สุกๆดิบๆเนาะ
เอาบักอือมาใส่จานน้ำตาลใส่
อืม
สามสี่เสียง จ้ำกินจนเบิดจานนั่นไหมจ้ำกินข้าวกับบักอือนะ
อืม
น้อยยายแซ่บบ่ <laughs> กลัว แซ่บเดี๋ยวอีมึงลองบ้าง
อันแค่นะ
อืม เรากินอ่ะเรามักกินหวานแบบนั้น
อะไรจะเป็นคือไม่ย้ายไป
อืม
เดี๋ยววันนี้ก็จะกินกับกล้วย
แต่ว่าบักอือแต่มามันเป็นนั่นทรงหนึ่งเป็นน้ำแต่ว่ามันดีดีเนาะ
เต้บ่ได้ไปซื้อ
เนี่ยเนียนดีดี
เนี่ยนั้นดีดีว่าแบบ
เพิ่นยังมา เต้ว่าสิไปซื้อเพิ่นอยู่
อ๋อ คือแบบมันบ่แข็งแข็งกระด้างเด้
โลละ 13 บาท 2 โล 25
มันเป็นหนึ่งทรงออกน้ำหักเป็น
อ๋อ2โล 50
มันหนังวะ
อืม
เปียกบ่แข็ง
อืมพัน
ซื้อไว้
น้องมา
อย่างแรง
ว่าสิ
สองหน่วยมือ
จัก
พันอย่างเพิ่นเพิ่นเนาะ
กินข้าวเด้อหนู กินข้าวนะละ
ไผ
แดง ขอโทษเธอเห็นเพื่อนบ้านก็เลยเอิ้นใช่ไหม
เติมน้ำต้ม <laughs> น้ำต้มไก่แซ่บ มาตะปุตะปุ
โอ้ย
ต้มไก่
มากินโซโล
ชิมชิมตะปุ
ซิมอยู่ต้มไก่อะ
น้ำ
ต้มไก่ชิมมันว่ากินเลยกินเลย
บ่ใส่มังนาวอีกหรือ หมดอ่ะหนู บ่ใส่มังนาวหรือ
บ่ใส่
มันก็สมของมันอยู่แล้ว
อิหยังไข่มดนะ
กินแม่ลุงน้อง
ไข่มด แซ่บๆอยู่แล้ว
อย่างน้อยๆก็
กินแม่พะนะ
ลองซิมมือหน่อยยายเฮ็ดด้วย
มะกรูด